เทศบาลตำบลนาส่วงนะคะ
วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลนาส่วง โดยนางอรัญญานามวงศ์ นายกเทศมนตรีตำบลนาส่วง พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน พ่อค้าประชาชน ตำบลนาส่วง ได้จัดโครงการธนาคารขยะรีไซเคิล เป็นต้นแบบในเขตอำเภอเดชอุดม มีนายสะอาดวงรัก นายอำเภอเดชอุดม กล่าวรายงาน และกล่าวต้อนรับ นายสุภสิทธิ์กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมเยี่ยมชมธนาคารขยะรีไซเคิลของเทศบาลตำบลนาส่วง สำหรับธนาคารขยะรีไซเคิลเทศบาลตำบลนาส่วง ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อแก้ปัญหาบ่อฝังกลบขยะของเทศบาลตำบลนาส่วง ซึ่งกำลังจะเต็ม ประกอบด้วยรัฐบาลได้ให้มีแผนการจัดการขยะมูลฝอย เป็นวาระแห่งชาติ ตามระเบียบสำนักรัฐมนตรี ว่าด้วยการจัดการขยะมูลฝอยของประเทศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมทั้งเทศบาลมีแนวทางในการจัดการโครงการจัดการขยะมูลฝอยในครัวเรือน โดยมีวัตถุประสงค์ในชุมชนมีส่วนร่วมตามแนวทางการจัดการขยะมูลฝอยในชุมชน เริ่มต้นมีสมาชิกในไตรมาสแรกจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน มีสมาชิกที่นำขยะมาขาย หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครัวเรือน นับว่าประสบความสำเร็จในช่วงเริ่มต้น ร้อยละเจ็ดสิบห้า ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวนทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสอง ครัวเรือน รูปแบบการจัดการขยะรีไซเคิลเทศบาลตำบลนาส่วง ให้สิทธิประโยชน์ให้แก่สมาชิก โดยมีสวัสดิการเป็นค่าฌาปนกิจศพแก่สมาชิกธนาคารขยะที่เสียชีวิต โดยระหว่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ธนาคารขยะให้สวัสดิการค่าฌาปนกิจ ห้าพัน บาท และมีการปรับเปลี่ยนเพื่อสร้างแรงจูงใจให้แก่สมาชิกเป็นรายละ หนึ่งหมื่น บาท ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา
อปท นะครับโดยเฉพาะที่เทศบาลตำบลนาส่วงแห่งนี้เรามีธนาคารขยะครบทุกหมู่บ้านก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของจังหวัดอุบลราชธานีและเราจะขยายให้ครบทุกหมู่บ้านในจำนวน สองพัน กว่าหมู่บ้านที่เรามีหมู่บ้านอยู่นะครับก็คงจะขับเคลื่อนต่อไปโดยให้เป็นไปตามแนวทางของเศรษฐกิจ ใหม่นะครับ บี ซี จี โมเดลนะครับซึ่งเราจะขับเคลื่อนให้เกิดผลประโยชน์โดยเฉพาะวันนี้นะครับพี่น้องได้นำขยะมาขายให้ธนาคารขยะของเทศบาลตำบลนาส่วงนะครับก็ถือว่าเรามีเงินเก็บจากการขายขยะและที่สำคัญนะครับทุกหมู่บ้านและก็ทุกครัวเรือนมีความสะอาดเรียบร้อยไม่มีขยะอยู่ในบริเวณบ้านก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องขับเคลื่อนให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในโอกาสข้างหน้าที่จะถึงครับ